สวัสดีกันด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มา เติมน้ำยา 407 นะครับ ตู้แช่ฟีดนะครับ ลบ 20 องศานะครับ โอเคครับผม ก็ มากับตัวนี้ครับ สั่งน้ำยามานะครับ Blue Pen ครับ Blue Pen Blue Pen นะครับ Blue Pen Blue Pen 407F นะครับ Blue Pen 407ไม่กิ๊กนะครับ อ่ะยก เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเวกอยู่นะครับ ก็มากับตู้นี้ครับ ตู้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเวกอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขาแจ้งสเปคก่อน ก็เป็นตู้ประมาณนี้นะครับ ตู้ Panasonic นะครับ Panasonic SLR PT 207 STH BT นะครับ ก็ใช้แทมดิจิตอลของ Dixell นะครับ ตัวนี้ติดลบนะครับ ติดลบ ก็เดี๋ยวทำการเติมน้ำยาดูนะครับ เพราะว่าเครื่องเอามายังไม่ได้ test นะครับ เติมขนาด run กินแอมป์อกปกตินะครับ ก็เลยลองเติมน้ำยาดูนะครับ เพราะว่าเครื่องซ่อมนะครับ ตัวนี้ราคาสูงนะครับ ประมาณน่าจะประมาณ 30,000 กว่าหรือ40,000 กว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวไหนนะครับ เพราะว่า งานซ่อมมีการซ่อมกันมาแล้วครับ มีการซ่อมกันมาแล้วนะครับ <coughs> กินน้ำยา407ครับ ได้น้องกินนำปิดเลย ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วก็ปิดเครื่องแว็กนะครับ ก็เกต อย่าเพิ่งถ่ายนะเดี๋ยวถ่ายรูปไปดู นะครับ ตัวนี้เกตลงสุดเลยนะครับ ลงสุดนะครับก็โอเคแล้วว่าเราแว็กได้แล้วนะครับ เกตลงสุดนะครับ ตัวนี้เป็นเกต อิมพีเรียลนะครับอิมพีเรียล เกตลงสุดโอเค รั้วตรงไหน รั้วตรงไหน นั่นน่ะขึ้นมาแล้ว ดูครับ ขึ้นมาแล้ว รั้วตรงไหนมีที่รั้วเนี่ย รั้วตรงว่าวตรงไหนจับดิ ปิดไม่แน่นไหม เบกไหม ดูกันไป เบกไหมครับ แว็กไหมแว็กไหม จะผักคลอง แว็กไหมแว็กไหมมันขึ้นมาแล้วเข้มขึ้นมาแล้ว เขาต้องดูเข็มด้วยนะจ๊ะ คุณแว็กเสร็จคุณปิดทำไมมันขึ้นน่ะมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง เอาไม่ใส่สายผิด ดูครับดูครับช่างเรา นะครับ ใส่สายผิดครับ แมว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  ใส่สายผิดเกม นะครับ ช่างเราสุดยอดครับ น้องเขาเป็นเด็กฝึกงานของ วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์นะครับ อย่าไปว่าเขามากครับเดี๋ยวเขาหยุดแล้วพอด่าแล้วเขาหยุดทันทีครับ ทำงาน จิตใจไม่อยู่กับตัว นะครับ สะเพร่า ถ้าเกิดไปหน้างาน เกิดความเสียหายนะครับรุนแรงนะครับงานช่างไม่ได้สติต้องมีครับ ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ยากไม่มีปัญหา ครับแต่ว่าถ้าเกิด เวลาเป็นเกี่ยวกับ safety นะครับต้อง 100% นะครับ งานช่างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอพักหน้าจอก่อนนะครับ ให้น้องกิมแวกก่อนเดี๋ยวก็ สักประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคน้องกิมปิดเลย เดี๋ยวปิดเครื่องแว็ก ปิดไอ้นี้ก่อนปิดวาล์วก่อนแล้วค่อยปิดเครื่องแว็กแล้วเติมน้ำยา ปิดวาล์วก่อนครับใช่ครับ แล้วก็คว่ำถังเติมน้ำยาแล้วก็ไล่อากาศในท่อก่อนนะ โอเคทำการเติมน้ำยานะครับ ก็อัดเข้าไปเลยนะครับให้ได้ประมาณ สัก70นะครับ70 75นะครับคว่ำถัง แล้วค่อยดันเครื่องนะครับรอคอยสักครู่หนึ่ง อย่าเดินเครื่องทันทีนะเดี๋ยว มัน คอมจะสตาร์ทไม่ออกนะครับเพราะเราเติมเป็นของเหลวนะครับ ก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับให้ น้ำยามันวิ่งไปหาคอย เป็น balance น้ำยาให้ทั่วก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดน้องเปิดวาล์วน้ำยาก่อนแล้วก็ไล่อากาศ ไล่อากาศในวาล์วน้ำยา ไล่อากาศ เปิดเลยไหม เปิดแล้วไล่อากาศ แล้วก็คว่ำถัง เอาคว่ำถัง คว่ำถังเลย คว่ำถัง แล้วก็เติมเข้าไปเลยให้ได้ประมาณสัก50ก่อน เอา50ก่อน แล้วก็เสียบปลั๊ก เติมได้ประมาณ50เลยเดี๋ยวค่อยเสียบปลั๊ก ใช้ปลั๊กแอมใช่ไหมเดี๋ยวได้รู้ว่าแอมกินเท่าไหร่ ก็ใช้ปลั๊กแอมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว test จากปลั๊กแอมนะครับ น้องกิมเติมเข้าไปเลย ก็เติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ
ได้ มาดิ
60อ่ะ60 60แล้วตั้งประมาณสัก1 นาทีนะครับแล้วค่อยดันเครื่องอ๋อไม่เป็นไรระบบนี้มันมีระบบหน่วงนะครับลืมไปนะครับเสียบปลั๊กได้เลย มันมีระบบหน่วง ตัวนี้เป็นแทมของดีนะครับเป็นของดิกเซลนะครับ ดิกเซล07นะครับคิดว่าประมาณ07นะครับน้องต้องกินแล้วก็จะปลั๊กเลย ถอดปลั๊กตัวอื่นออกเดี๋ยวเรามึนตอนนี้ขึ้นไป 1.68 แอมป์นะครับ ตามได้นะครับ4 แอมป์กว่า นะครับ45น้ำยาลงครับ ก็น้องไล่น้ำยาให้อยู่ช่วงประมาณ25
เราก็ซื้อแม่จะดีมาก
ครับ อัดเข้าไปเลย อยู่ช่วงประมาณ20ดูว่ามันมาคงอยู่ที่20ได้ไหมนะครับ งานซ่อมนะครับ สำคัญคือเกจนะครับเราต้องดูเกจเป็นนะครับ แล้วก็ดูแอม เกจกับแอมสำคัญนะครับงานซ่อมนะครับ สำหรับงานช่างนะครับ เกจต้องดีแอมต้องดีนะครับ เวลาเราซ่อมเครื่องเย็นหรือว่าตู้เย็นตู้แช่แอร์นะครับ เกจ นะครับแอมนะครับต้องชัดเจนนะครับต้องเกจต้องใช้ของดีนะครับ ต้องราคาอย่างต่ำ 2,500 ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับน็อกไปแล้วนะครับ
ด้วยนะ
ปิดเลยครับปิดเลยตอนนี้น็อกไปแล้วนะครับ 1.221 นะครับ
ครับได้เลยนะ
เดี๋ยวถอดปลั๊กเดี๋ยวรันเครื่องใหม่อีกทีน่าจะคอมมีปัญหานะครับ ไม่คอมมีปัญหาก็น่าจะ เดี๋ยวต้องวัดไฮด้วย
เนี่ย
สักครู่หนึ่ง ต้องเช็คไฮด้วยนะครับเพราะว่ามันคอมมันตัด
มันยาก
กลางทางนะครับไม่นำยาเกินก็ คอมเสียนะครับหรือว่าไฮสูงครับแล้วแต่นะครับ หรือว่ารั่วครับแล้วแต่ครับแล้วแต่ น้ำยาปิดเลยปิดก่อนครับน้ำยาถังน้ำยาอนุปิดเลย แล้วเดี๋ยวหาสายอีกเส้นหนึ่ง มาเช็คไฮ เดี๋ยวหาสายอีกเส้นมาเช็คไฮนะครับ ก็หลังจากคอมตัดนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็คไล่กันต่อไปนะครับ ก็วันนี้พอเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ดูการเติมน้ำยาวิธีการ อ่านน้ำยานะครับ พอเป็นเทคนิคแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาชม ค่อยเจอกันคลิปหน้าครับผม